เฮ้ย เฮ้ย มันฝ่าฝูงคนเข้ามาทุกคน เฮ้ย มันหยุดนิ่งอะเฮ้ย นี่คนหรือเทพเจ้า สามารถหยุดรูปหน้าพี่นิวได้ด้วยอะอ้าเออโอ้ยหนีไม่ทัน
Go, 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 go.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราจะมาทำสิ่งนี้กัน คนรู้จัก Nextbot ไหมคะ มันก็จะเป็นเอ่อรูปหน้าคนนะคะ ที่เราแบบว่าคอยวิ่งหนีกันในเกม Roblox นั่นเองนะนี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปหน้าคน ซึ่งมันก็จะมีรูปหน้าคนหลากหลายรูปแบบนะคะนี่แบบนี้ และในตอนนี้นะ map รูปหน้าคนเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะ ทุกวันนี้พี่นิวก็ยังเล่นอยู่นะคะ เพราะว่ามันสนุกมากวิ่งหนีจนเหนื่อยทีเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำรูปหน้าคนนะคะ ให้กลายเป็นรูปหน้าอวตารเราในเกม Roblox นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะพี่นิวก็จะมาทำให้ดูกันนะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวพี่นิวขอเอาเมือง Brookhaven ออกมาก่อนละกัน ที่เราเอาเมือง Brookhaven ออกมาก็เพราะว่าเรานะจะมาทำการวิ่งหนีรูปหน้าตัวเองนะคะ ในเมือง Brookhaven นั่นเอง เอ้ามาตรงแถบนี้นะทุกคนนะ แถบที่เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมสี่อันตรงนี้นะคะ Inventory นะคะ คลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับนี่นะคะ Custom Nextbot นั่นเอง แต่ว่าเราต้องไปทำการโหลดมาก่อนนะคะ เราน่าจะต้องมาที่หน้าเว็บ Roblox นะทุกคน แล้วก็มาแถบนี่ค่ะ มาแถบคำว่า Create นะ ตรงนี้กดเข้ามานะ พอกดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้านี้ พอเราเจอกับหน้านี้ปุ๊บนะ เราก็ไปที่คำว่า Creator Marketplace นะคะนี่ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้อง search หาคำว่า Customize Nextbot ตรงนี้นะคะ นี่ search หาคำนี้ไปเลยนะทุกคนนะ พี่นิว search ไว้อยู่แล้ว มันก็เลยมีนะ พอเรา search ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีขึ้นมา ก็เลือกเอาเลยนะคะว่าจะเอาไหน แต่รู้สึกว่าพี่นิวเอาเป็นอันแรกไปนะ สมมุติเราเลือกอันที่สองใช่ไหมอ่ะ ลองคลิกเข้าไปนะคะ พอเราคลิกเข้ามา เราก็กดคำว่า get model นะคะ กดเข้าไปเลยแค่นั้นไม่มีอะไรมาก พอเรากด get model แล้วนะ ไอตัว custom nextbot เนี่ย มันก็จะมาอยู่ในนี้ของเรานะคะอ่า นี่คือวิธีการไปโหลด custom nextbot มานะคะ นี่ แล้วพี่นิวก็คลิกออกมาเลยนะคะ พอเราคลิกมาเนี่ย มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อสี่เหลี่ยมแบบนี้ จะสังเกตว่าเวลาเราหันไปทางไหนนะคะ ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันก็ตามเรามา เพราะว่ามันคือ Nextbot นั่นเองนะคะ นี่มันก็จะแบบว่าหันตามเรามา พอเรากดเล่นเนี่ย มันก็จะวิ่งไล่เราด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นให้ดูก่อนนะ ตอนนี้พี่นิวกดเล่นแล้วนะคะ แล้วมันก็มาแล้วนะทุกคนนู่น มันมาแล้วนะ โอ้โห ตายไม่เหลือ และวิธีการที่เรา จะเอารูปหน้าตัวเองมาใส่ทำยังไง อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องมีรูปภาพก่อนนะ ซึ่งพี่นิวเนี่ยได้ทำรูปภาพไว้แล้วนะนี่ค่ะนี่คือรูปภาพที่พี่นิวทำไว้นะ แล้วเราก็มาที่ create เหมือนเดิมนะคะ มาตรง create เหมือนเดิม นี่กลับมาหน้านี้ แล้วเราก็มาตรงนี้นะ decal นะคะอ่ากดเข้าไปเลยนะคะทุกคนนี่ก็ทำการกดเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกรูปอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยนะ แล้วก็กดอัปโหลดนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมานั่นเองนะทุกคน และนี่นะพี่นิวก็ได้ทำการอัปโหลดไว้แล้ว พอเรากลับเข้าไปใน Roblox Studio นะคะ เราก็จะเจอกับนี่เลยนี่ที่เราอัปโหลดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงแถบนี้นี่ แถบที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่อันตรงนี้นะ ให้เรากดมาแถบนี้ แล้วเราก็จะเจอนะคะ ถ้าเกิดไม่เจอก็ search หาได้นะว่าเราตั้งชื่อว่าอะไร หลังจากนั้นให้เรานะคะข้ามมาฝั่งนี้นะทุกคน จะเห็นว่านี่ AVAGAME หนึ่งห้า นะคะ ก็จะเป็นชื่อของเอ่อไอตัวนี้นะคะ พี่นิวก็มาคลิกนะคะ นี่มาคลิกตรงนี้ของมัน พอเราคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นบล็อกนี้ขึ้นมานะคะสำหรับใครที่ไม่ขึ้นบล็อกนี้ ให้กดตรงคีย์บอร์ด Control Shift แล้วก็ P นะคะนี่ค่ะที่พี่นิวขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะ กดพร้อมกันเลย กด Control กด Shift แล้วก็กดตัว P แล้วมันก็จะขึ้นบล็อกนี้ขึ้นมานะคะสำคัญนะคะ ต้องกดบล็อกนี้ขึ้นมาให้ได้ พอบล็อกนี้ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ให้เรามาที่คำว่า texture นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็มา copy นะคะ นี่ copy ตัวเลขนะคะ copy แค่ตัวเลขก็พอนะ นี่ค่ะ copy ไปเลยแบบนี้นะ พอเรา copy เสร็จนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าไอ้ตัวนี้นะ ที่มันเป็นแบบว่าเป็น netbot นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาที่คำว่า custom netbot นะคะนี่ก็คือต้องมาคลิกไอ้ตรงที่มันเป็นตรงเนี้ยนะคะ คลิกตรงนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาที่คำว่า image นะคะ ที่แปลว่ารูปภาพ แล้วก็มาที่ตรงกล่องตรงนี้นะ แล้วก็มาดูตรงที่ texture นะคะ นี่คลิกตรง texture ปุ๊บ แล้วเราก็ทำการวางหมายเลขที่เราก๊อปเมื่อกี้นี้มา วางเข้าไปเลยนะคะแบบนี้ พอเราวางเข้าไปปุ๊บนะคะเราก็กด enter เลยนะคะ เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปหน้าพี่นิวมาแล้วเนี่ยทุกคนนี่ เวลาเราหันมุมกล้องไปตรงไหนนะคะนี่ มันก็จะหันตามพี่นิวเห็นไหมอ่ะเออ ตอนนี้เราเริ่มได้รูปหน้าคนที่เป็นรูปหน้าตัวเองแล้วนะ เราก็สามารถเอ่อปรับขนาดได้นะคะ ก็ดูตามพี่นิวได้นะนี่เราก็แบบปรับขนาดให้มันแบบเล็กใหญ่อะไรแบบนี้ แล้วแต่เราก็ได้นะคะ พี่นิวก็เอาไซส์ประมาณแค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวพี่นิวนะคะ ขอตกแต่ง map แป๊บหนึ่งนะ โดยการเอ่อตกแต่งท้องฟ้า เอ่ออ่าเป็นท้องฟ้าแบบนี้ก็สวยดีนะคะ มืดๆแล้วก็มีเมฆด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะ เราก็เอาคนออกมาด้วยนะคะ แบบว่าเอ่อเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวานะคะ เดี๋ยวนะ เออมันจะขยับไหมเนี่ย เอาวันนี้ออกมา เอาแหละ เดี๋ยวเรานะคะ มาลองกดเล่นกันดู จะได้รู้ว่าคนตรงนี้นะ มันขยับหรือเปล่า พี่นิวก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้คือรูปหน้าเราเนี่ยขยับแน่นอน ตอนนี้นะคะเรากดเล่นแล้วนะ อ่า รู้สึกว่ารูปหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหมทุกคนนี่ คือมันพยายามจะขึ้นมาหาเราเลยนะคะเนี่ย แต่รู้สึกว่าเอ่อคนนะคะ คนตรงนู้นไม่ขยับอ่ะ เอาแหละ งั้นพี่นิวเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นเอ่ บุคคลเหล่านี้แล้วกันนะมั่นใจว่าน่าจะขยับนะแล้วก็มีหลายคนมากๆเลยนะเราก็เอาออกมาเยอะๆเลยเอาเดี๋ยวนะรูปหน้าเรามาอยู่ในฝูงประชากรแล้วนะคะเอาประชากรออกมาเยอะๆเลยนะคะเพื่อที่ว่าเมืองเราเนี่ยจะได้มีสีสันนั่นเองอะแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะกดเล่นนะคะเอ่อเดี๋ยวพี่นิวขอเอา speed coil นะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้วิ่งหนีรูปหน้าตัวเองทันนะคะอ่ะกดเล่นกันโลดอ่ารู้สึกว่าประชากรตรงนู้นนะขยับด้วยดีมากๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปเอา speed coil ก่อนนะคะ speed coil อ่ามาแล้ววิ่งไวขึ้นไหมก็วิ่งไวขึ้นหน่อยนึงอ้าว
Run.
ไปจ้า ไป ยังไงโอ้โหตามติดชีวิตเลยทุกคนบอกแล้วนี่ไง <laughs> ถ้าเกิดจะวิ่งไล่ขนาดนี้แล้วก็นี่เนี่ยที่เรามี speed coil นะคะดูสิวิ่งจนควันขึ้นทีเดียวเนี่ยจริงก็มาดิแกอยากวิ่งตามฉันดีนักนี่ไงลงควันไปเลยลงควันไปเลยดมควันไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานะคะล่อรูปหน้าเราเนี่ยมาที่คนดีกว่าดูซิว่าคนจะตายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาแล้วนะคะยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฝ่าฝูงคนเข้ามาทุกคนเฮ้ยมันหยุดนิ่งอะเฮ้ยนี่คนหรือเทพเจ้าสามารถหยุดรูปหน้าพี่นิวได้ด้วยอะอ้าเออโอ้ยหนีไม่ทันเฮ้ยพอมันมามันก็มาเลยอะมันหนีไม่ทันนะโอ้โหสงสารตัวเองเหมือนกันมาล่อมามาเลยเข้ามาในร้านอาหารนะคะเฮ้ยยังไงมันเข้ามาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้โอ้โหยังเก่งอะโอ้โหเข้ามาได้นะคะโอ้โหสุดยอดเลยแล้วต่อไปนะเราก็เอา Rainbow Friends ตัวสีฟ้าออกมาดีกว่านะคะมาดูกันนะคะว่ารูปหน้าพี่นิวเนี่ยจะ damage ใส่ Rainbow Friends ตัวสีฟ้าหรือเปล่าเนี่ยมากดเล่นกันเลยแต่ว่า Rainbow Friends ตัวสีฟ้ามันไม่ขยับนะคะพี่นิวก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นนี่เลย Cartoon Cat นั่นเองนะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้โหดมาก Cartoon Cat เรานะแมวดำสุดโหดอะมาระหว่างรูปหน้าพี่นิวนะคะกับ Cartoon Cat ยังไงจะสู้กันไหมไปดูกันตอนนี้เรากดเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวนะ Cartoon Cat อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ Cartoon Cat อยู่นี่นะคะมันมากำจัดคนอยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะรูปหน้าพี่นิวมาแล้วยังไง Cartoon Cat กับรูปหน้าพี่นิวเฮ้ยยังไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงเราเอาเดี๋ยวนะรูปหน้าพี่นิวไม่ทำอะไร Cartoon Cat เหรอเอาดีๆเดี๋ยวนะเป็นพวกเดียวกันอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราล่อรูปหน้าพี่นิวนะคะมาตรง Cartoon Cat อีกรอบหนึ่งนะมาดิมาดิเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาทีก็มาไวเหลือเกินยังไงยังไงนั่นไงมันใกล้กันแล้วมันใกล้กันแล้วเอ้ยโอ้โหไม่ทำอะไรกันด้วยเป็นไงล่ะเป็นเพื่อนกันซะอย่างดีดูยืนแนบชิดกันเลยนะคะแล้วเจ้า Cartoon Cat นะคะมันก็กำจัดแต่คนนะคะสรุปเลยแล้วกันนะว่ารูปหน้าพี่นิวกับเจ้า Cartoon Cat นะคะอ่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะเออไม่ทำอะไรกันเลยนะเอาล่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาลองทำรูปหน้าตัวเองแบบเน็ตบอทนะคะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็เป็นการวิ่งหนีรูปหน้าตัวเองนะถ้าเกิดใครอยากทำก็ลองทำตามพี่นิวได้นะคะถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะอยากจะบอกว่าอยากเปิดแบบนี้ให้เล่นมากๆเลยอะเอาแหละถ้าเกิดเปิดให้เล่นเดี๋ยวจะบอกนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้นะคะรูปหน้าพี่นิวเนี่ยก็ติดอยู่ในฝูงประชากรนะคะดูดูดูหน้าตาเนี่ย <laughs> แลบลิ้นอ้าปากด้วยอ่ะแปลกมากเลยเนี่ยรูปหน้าพี่นิวนะคะไม่กำจัดประชากรแต่กำจัดตัวเองกำจัดตัวพี่นิวเองนี่แหละเป็นรูปหน้าตัวเองแท้ๆนะเนี่ยดูสิเห็นไหมอ้าวเฮ้ยอ้าวอะไรเนี่ยโดนอะไร
There's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.